เธอเขาได้ดาบนี้แล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันดีมากอ่ะมันดีอ่ะ
เออ มันแน่นอนน่ะก็มันดาบดีขนาดเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่เธอเติมจากร้านอะไรเนี่ยรู้ไหมเธอรู้ไหมว่าเขาเติมจากร้านอะไรมา
จากร้าน Crystal Shop ไงคะ
นี่มันแน่นอนอยู่แล้วคือร้านนี้ดีให้ของไวอะไรเขาโคตรชอบเลยเนี่ยเขาก็ไปเติมจากร้าน Crystal Shop มาเหมือนกันเนี่ยให้เธอเลยนะเว้ยสำหรับใครนะครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับจากคนดูทั้งหมดทุกคนโอ้โหดูดิคนไปกดติดตาม เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยครับทุกคนโอเคไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับไปเลยทุกคนเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูซิราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับไปอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอเคครับวันนี้เราก็จะมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับแฟนกันอีกแล้วนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวก็โทรหาดีมเลยนะครับทุกคนเพราะว่าดีมเนี่ยนะครับก็ถ้าพูดอย่างนี้ก็คงไม่ได้ยินเสียงกันนะก็ต้องโทรไปในเฟซเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหาดีมก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับผมฮัลโหลเธอ
ฮัลโหล
เออได้ยินเสียงเธอแล้วเนี่ยได้ยินเสียงเธอแล้วเออเมื่อกี้นะทุกคนไม่ได้ยินเสียงในเฟซนะครับเอออยู่ดีมันไปปิดไมค์เองเฉยเลยโอเคเธอสวัสดีคนดู หน่อยสิ
อ่ะก็สวัสดีนะครับพบกับผม Diw tv นะครับผม
เย้สวัสดีครับแล้วครับทุกคนนี่นี่ครับคือผมเนี่ยนะครับก็ได้ทำการนะครับทุกคนซื้อดาบนะครับผมโยรุเนี่ยให้ดีมนะครับทุกคนแล้วก็ทำการฟาร์มเวลไม้ถึงเก้าสิบให้แล้วด้วยโอ้โหนี่เขาฟาร์มให้เธอเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
เออให้มันรู้หน่อยนะครับอืมว่าแบบคนคนคนนี้เนี่ยทำเพื่อดีมได้แค่ไหนกันอืมเธอรู้ไหมว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ใกล้จะวาเลนไทน์แล้วเธอเขาเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกเธอเว้ย
ดู ว่า
เขารักเธอนะ
君の虜になってしまえばきっと。
คิมมี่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 
<laughs> เออพรุ่งนี้จะวาเลนไทน์แล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับบอกรักคนที่เรารักด้วยนะครับเอ้ยใกล้วาเลนไทน์แล้วอีกแค่วันเดียววันนี้วันที่สิบสามไงอืมแล้วเนี่ยเขาได้ซื้อดาบอยู่ด้วยเธอได้ทดลองถือดิเธอกดเลขสามอ่ะเออเธอกดเลขสาม
ซื้อให้เหรอว้าย
ใช่อุ้ยเย้ไง งอเนี่ยพอฟันเนี่ยก็จะประมาณเนี้ย
อ้าว
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวพอฟันมันก็จะประมาณนี้นะนะเพราะดาบมันแรง
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอเธอเธอเขามีอะไรจะบอก
ว่า
นี่ไงนี่ไง
ตีไม่เข้าหรอก
นี่ไง
โทษทีนะน้องตีพี่ไม่เข้า
นี่
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มนะครับการฟาร์มให้กับดีฟต่อเลยดีกว่านะครับเนื่องจากได้ดาบมาแล้วมันก็ต้องโชว์สกง skill เลยหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับโอเคใครที่พร้อมเนี่ยก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะครับโอเคครับไปกันเลยมาเธอเฮ้ยแสดงว่าอยากใช้ดาบนี้ต้องแบบสุดยอดเลยใช่ไหมคืออยากใช้ดาบเออมาเดี๋ยวเขาพาไปเนี่ยเธอขึ้นมาขึ้นบันไดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงที่เขาก่อนเนี่ยบันไดลิงเนี่ยเออขึ้นมาเลยเออ
เฮ้ย ใช่
<laughs> ท้าไต่บันได <laughs> นี่เธอกดเลขสองก่อนเธอกดเลขสองเธอแปลงร่างเลยกดแซแปลงร่าง อ่าแล้วเธอกดตัว J ด้วยเปิดฮาคิ
เปิดเรียบร้อยเปิดแล้ว
อ่าแล้วเธอก็ถือเลขสามใช้ดาบคนนี้เธอใช้ดาบฟาร์มได้เลยไม่ต้องใช้หมัดแล้วอู้หูแล้วเขาเนี่ยฟาร์ม mastery ดาบไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวรับ quest ก่อนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นกดคุยเลยแล้วกดอันแรกเลย Snow Bandit เอ้ยนี่มันจะมาทำอะไรเธอเอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
เขาฆ่าไปได้แล้วเฮ้ยจะมาทำอะไรดีโอ้โหจะมาหล่อยอย่างนี้มันไม่ได้นะเว้ยพวกมอน
ไปไปฟาร์มต่อเลย
อ่าอันนี้มันให้เธอฆ่ากี่ตัว
เจ็ดตัวจิ๊บจิ๊บ
โอ้โหแต่เขาช่วยตีไม่ได้เลยเธอพอตีปุ๊บมันแบบว่าแรงมากดาบเขา เออเธอต้องตีด้วยเออจัดการมัน
มา
เออเออเฟี้ยวจัดเออเล่นมาเลยเล่นมาเลยอืมเออสวยสวย
กว่าคุณจะฆ่าได้แต่ละตัวนะ
<laughs>
เลือดคุณลดไปครึ่งหลอด
ก็อย่างนี้แหละเธอต้องแบบทำใจหน่อยไงเพราะพวกนี้มันก็โหดเอาเรื่องตีมันไป เออ
หมดแค่ไหนก็ไม่กลัวเข้ามาดิเข้ามาดิ
โอ้ย ทำไมทำไมห้าวจังมาเฮ้ย
เลือดพี่มันแรงอะครับน้องๆไปแล้ว
<laughs> เอาดีเนี่ยเธอมาจัดการต่อเลย เนี่ยเธอต้องฆ่าครบตั้งเจ็ดตัวนะเว้ยเธอต้องวิ่งวนไปวนมานะเว้ย
ไม่เป็นไรเราชอบ
<laughs> ชอบเฉยเอาเผื่อยิง skill แล้วตอนนี้เธอเขามีอะไรจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่เซิร์ฟวีแล้วนะคือฟาร์มสบายจะไม่มีใครมากวนแล้วเว้ย
ดีแล้วเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เปิดเซิร์ฟบีเนี่ยฉันตายแน่
เธอก็อย่างที่เห็นกันอยู่อะเนาะก็ตายเรียบเลยครับเฮ้ยเธอจะตายเธอจะตาย เลือดเหลือนิดเดียวต้องสู้กับมันเออตอนนี้เธอฆ่ากี่ตัวแล้ว
ๆขอ ขอพักก่อนได้ไหมรีเลือดก่อนนะ
<laughs> ขอรีเลือกก่อนอะอุ้ยเธอกลัวอะไรโอ้แค่นี้เธอกลัวโอ้มันใช่ดีไหมเนี่ยแค่นี้กลัวเนี่ย
กลัวครับกลัวครับกลัว
เอ้า <laughs> อะไรวะทำไมกลัวเฉยเลยโอ้ระดับดีมนี่ไม่น่ากลัว
ไม่กลัวอะไรนอกจากกลัวเธอไม่รักเขาอะ
เอ้ยมีหย่อยอย่างนี้เขินนะเนี่ย
เอ๊ะ วาเลนไทน์อย่าลืมบอกรักแฟนแล้วก็บอกรักพ่อแม่ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับทุกคนอย่าลืมเด้อลืมไม่ได้เลย
เธอพอได้ดาบนี้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันดีมากอ่ะมันดีอ่ะ
เออ มันแน่นอนน่ะก็มันดาบดีขนาดเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่เธอเติมจากร้านอะไรเนี่ยรู้ไหมเธอรู้ไหมว่าเขาเติมจากร้านอะไรมา
จากร้าน Crystal Shop ไงคะ
เอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วคือร้านนี้ดีให้ของไวอะไรโอ้เขาโคตรชอบเลยเนี่ยเขาก็ไปเติมจากร้าน Crystal Shop มาเหมือนกันเนี่ยให้เธอเลยนะเว้ยร้านที่เธอชอบอ่ะเออถือว่าดีก็ต้องขอบคุณ
ครับ
Crystal Shop ด้วยนะครับอืมที่ก็สนับสนุนนะผมเออแล้วก็ซื้อดาบนี้ด้วยโอเคเธอมารับ quest เมื่อกี้เห็นเวลเธอเด้งนี่ quest น่าจะเสร็จแล้วนะอ่าเธอรับเลยอันแรกเหมือนเดิมเลยเธอรู้ไหมว่าดาบของเธอเนี่ยมันสามารถทำเป็น
ใช่
วี สอง ได้ด้วยนะเว้ย รู้เป้า
จริงเหรอ
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนเขาให้เธอเนี่ย ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนสักเวลสองร้อยเดี๋ยวเขาพาไปทำอืมเพราะตอนนี้เนี่ยยังแบบยังดูกระโหลกงองแงงอยู่เลย แต่เดี๋ยวก่อนเธอเราไปลองสุ่มผลวัดดวงดีกว่าไหม เฮ้ย เอาเป้า
ได้เอา
เดี๋ยวเขาเนี่ยจะลองไปสุ่มเพราะว่าเดี๋ยวเงินเธอเนี่ยเขาจะให้เธอเก็บไว้แบบว่าทำพวกกระโดดแบบเขาเนี่ยกระโดดได้หลายทีอะไรอย่างเงี้ยเออของเธอก็เก็บไว้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวเขาเงินเขาสุ่มมาเธอเดินลงมา
เดินลงไปแล้วจะตายไหมเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายครับเกมนี้มันไม่มีตกจากที่สูงตายครับเออลงมาเลยเนี่ยอย่าไปกลัวเออเธอกดเลขสองแล้วแปลเป็นตัวเล็กเลยจะได้แบบนั่งเรือสุดซิ่งกระทิงแมวตัวนี้ได้ เฮ้ยแปลงแล้วมาเลยนี่ดูเรือนี่เอ้ยไม่เอาดีกว่าเรือซานต้าดีกว่าเออวันนี้มันแบบว่าใกล้วันวาเลนไทน์แล้วก็ต้องสีแดงแล้วก็มีอะไรที่มันแบบว่าเป็นแนว love love หน่อยแล้วกันนะเออเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยเอาหน้าบิด
ขับเรือมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ผมกลัวตาย
เอ้ยยังไม่ยังไม่กลัวเอ้ยยังไม่หายกลัวการนั่งเรือก่อนเนี่ยโดดลงมาเลย เออแล้วก็นั่งข้างๆเขาเนี่ยอ่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ดีมนั่งเรือไวครับทุกคน เฮ้ยอ่ะ
แฮ
ก็ตื่นเต้นอ่ะแฟนกูนั่งเรือเป็นด้วย
่
ไปเนี่ย
นั่งอะที่เขานั่งเรือไม่เป็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าใจเขามันอยู่ที่เธอ
เพราะอะไร
ช่างมันเถอะ
<laughs> อะไรอ่ะเฮ้ย what the fuck ยิ่งงง
อ๋อเขาจะบอกว่าที่เขานั่งอะไรไม่เป็นเลยอ่ะเพราะว่าเขานั่งเป็นแต่ในใจเธอ ช่างเถอะ
<laughs> มุกโคตรบ้า น่าสงสารนะผมทำไมถึงทำกับฉันได้
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เพลงนี้ต้องเข้าเลยนะครับโอเคเธอเดินขึ้นมาอ่าโอ้โหเดินตามรางมาเลยเนี่ย
วัน
โอเคนี่เดินตามขึ้นมาได้มาเลยเธอเธอว่าในรอบนี้เนี่ยเขาจะได้ผลดีไหม
ดีอยู่แล้วครับผม
ทำไมถึงได้ผลดี
ก็ไม่มีอะไรก็อยากได้เฉย
เอา เราจะมีมุกอะไรเล่นนะไม่มีเหรอเอาไม่มีโอเค
ๆไม่มี คิดไม่ทัน
<laughs> กดสุ่มเลยแล้วกันนะครับทุกคนจัดไป random fruit สามสองหนึ่งปั๊บ โอ้โห
อะไรเหรอ
เปิดสปิน <laughs> เออเกลือมากอ่ะเธอเขาให้เอาไปเลย
เกลือใช่ไหม ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะไปลงเจ้าทะเลเถอะ
<laughs> เฮ้ยเธอมาเอาไปเลย
ไม่เอา
เฮ้ย ไม่เอาโหไม่เอาจริงเหรอ
ไม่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 เอาไม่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 เอา
<laughs> ขนาดผู้เล่นใหม่ยังปฏิเสธผลสปินนะครับทุกคนมันเกลือขนาดไหนทุกคนก็น่าจะรู้นะครับโอเคทิ้งมันลงไปเจ้าทะเลไปกินซะนะอืม
Two thousand years later.
ฉันเวลหนึ่งร้อยแล้ว
เฮ้ยเอาดีโอ้โหโคตรไวอ่ะนี่เธอพอเธอหนึ่งร้อยเว้ยเธอต้องไปจัดการไอ้ตัวข้างบนนี่ไอ้พวก snowman ทั้งหลายเธอมารับ quest ก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆรับ quest ก่อนใจเย็นๆใจเย็นโอ้โหอยากใส่ว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ ใจเย็นๆใจเย็น
<laughs>
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอาเอาเอา เกิดใหม่รู้ไหมมันยากกว่าจะเดินขึ้นแต่ละขั้นเนี่ย
<laughs> ขอโทษทีครับพอดีมือพี่มันรั่นนี่มือ
ตั้งใจมากกว่า
ไม่เราไม่ตั้งใจทำเธอเลยนะเธอรู้ไหม
ไม่รู้
มาไต่แข่งกันดีกว่านี่ไงโอ้โหถึงก้อนโทษเท
ถึงแล้วยังไงอ่ะก็ไม่ได้ใจเขาอยู่ดี <chuckles>
ไอ้ผู้นี้น่ากระทืบนะเว้ย อันนี้คือรอบนี้เธอกดอันที่สองอันนี้ snowman
สิบเลยเหรอรอบนี้สิบ
เฮ้ยรอบนี้สิบตัวเธอแล้วบอกเลยว่าตัวนี้ตียากกว่าตัวก่อนด้วยเพราะตัวนี้มันโคตรถึกอ่ะ จริงตัวนี้โคตรถึกตียากด้วยเนี่ยเธอขึ้นมาเลย
ถึงแค่ไหนก็ไม่กลัวหรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามีเธอคอยปกป้องอยู่ตลอด
คิมินาโตนะโกนิเนาะ รู้นะว่าจะได้มุกนี้เคหนึ่งตัวเนี่ยเราต้องวิ่งวนฟาร์มให้เธอรู้ไหมเนี่ยวนรอบๆเลยไอตัวที่สามไปจัดการเลย
ช่วยจัดการหน่อย
เนี่ยช่วยตีอยู่ตีไปให้ครบสิบตัวเว้ยนี่วิ่งวนมา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาเอาเอา อะไรอะไรเมื่อกี้บอกเฉยๆเอาอะไรไม่บอกช่วยหน่อยเอา โอเคนี่ตัวต่อไปเธอมาจัดการเลยเฮ้ยเขาเริ่มเล่นเสียงเขาเริ่มมีแดดเริ่มมีอะไรแล้วว่ะทุกคนครับเฮ้ยการพัฒนาในการเล่น Blox Fruits โอ้ว้าว
คนอย่างพี่อะเรียนรู้ไวครับ
เหรออันนี้ part สี่แล้ว
<chuckles>
part สาม part สี่แล้วนะโอเคเวลเธอขึ้นแล้วโอ้โหเด้งสามเวลเลยเหรอ
ครบแล้ว
ตอนนี้เธอเวลร้อยเท่าไหร่
ใช่ ร้อยสี่
เอาวะเนี่ยฟาร์มอีกสี่ห้า quest เว้ยเธอจะสามารถจัดการไอ้เจ้าตัวนั้นได้แล้วเว้ยเธอรู้เปล่า แป๊บเดียวเท่านั้นมาลงมารับ quest มาเอออีกแป๊บเดียวเท่านั้น
A few moments later.
ไปแล้ว
เออพอเธอเวลร้อยสิบเนี่ยเธอต้องมาจัดการไอ้เจ้าบอสแล้วเว้ยไปเราไปรับ quest ไอ้เจ้าบอส snow ดีกว่าเธอ ต้องจัดการเว้ยเธอรู้ไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันตีเขาอะโคตรเจ็บเลยตอนที่เขาเล่นใหม่ๆไอ้บอสเยติเนี่ยเธอต้องมาแก้แค้นแทนเขาเว้ย
มันจะเอากูไปอีกคนนึงอะดิ
<laughs> มันไม่เอามันไม่เอาเอ้ยโอ้ยกลัวน้องเนี่ยรับ quest สุดท้ายเลยเธอลองกันสุดท้ายอันที่สามอะเออที่มันเขียนว่าเยติอะเออรับมาเลย
โอเค
รับมาแล้วไม่ให้จัดการหนึ่งตัวถูกไหมเออมาเลยเธอเธอมาจัดการเดี๋ยวเขาจะยืนดูเธอก่อนนะเขาจะไม่เข้าไปช่วยเพราะเขากลัวมันมากเลย
ใช่ ฮะ ไม่ช่วยจริงเหรอ
ใช่เธอต้องจัดการมันด้วยตัวเองก่อนถ้าไม่ไหวจริงเดี๋ยวเขาช่วยเนี่ยเดี๋ยวเขายืนดูเปิดหาคีดูด้วยตรงนี้ด้วย
มา
เออกันมัน
มา
เออ
มา
เออเอามัน
ทำเป็นไม่
เออ เอามัน เอามันเด้อเอามันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ช่วยดิช่วย
เตะเตะเตะเอา
ช่วยช่วย
บึ้งเรียบร้อย
เขาบอกว่าให้เธอช่วยเขาหน่อยเธอไม่เคยช่วยเราเลย
เออช่วยมีนช่วยมีน
ไอ้บาส
โอเคนี่นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยตีให้ดีมนะเลือดน้อยๆให้ดีมาจัดการนี่เดี๋ยวเขาตีให้แล้วนี่มาเลย เออนี่เห็นไหมเลือดน้อยเนี่ยทำไมเขาจะไม่ช่วยเขารอเธอตายก่อนแค่นั้นเอง
อ้าวอีเวน
เดี๋ยวมันจัดการเลยเนี่ยมันใกล้ตายแล้ว skill ดิเธอลองกด
เรา
X เธอลองกด X กับ Z X กด X เธอลองกด X ลองกด X อ้าวเห็นไหมดู skill ดิมี skill ดาบแต่เรียบร้อยแล้วเธอจัดการบอสเยติได้แล้ว เอาว่ะ
เอาจริงๆปะพี่ไม่ต้องการให้ใครช่วยพี่เลยพี่ก็ทำได้ขอบใจนะน้องแต่ที่หลังไม่ต้องว่ะ
โอ้โหเนี่ยเธอเธอเห็นรูปฟันเฟืองปะใช่เธอกด
ฟันเฟืองอ๋อทำไม
แล้วกดอันบนสุด
อือฮะ
อ่ะคือเธอต้องเวลาฆ่าบอสแล้วกดรูปฟันเฟืองไว้เธอรู้ว่าทำไม เธอบินได้นะเว้ยรู้เปล่าเธอบินได้
ทำไม ทำ
อะปากดีเหรอปากดีเหรอปากดีเหรอ
เออตกใจเลย
อ่ะ เป็นไงใครที่ปากดีกับดิวต้องเจออย่างนี้แหละครับทุกคนก็จงดูไว้นะครับว่าแฟนผมก็ไม่ได้กลัวผมยัดหมดอะครับผมเล่นยับหมดนะครับโอเคทุกคนก็คลิปนี้ขอจบไว้นี้ก่อนละกันนะก็ถือว่าดีมเนี่ยทำภารกิจเสร็จไปแล้วในวันนี้นะครับทุกคนอืม แล้วผมก็ทำภารกิจของผมเสร็จก็คือการแกล้งดีในคลิปนี้ด้วยนะครับเป็นไงเมื่อกี้โอ้ช็อตสุดท้ายเขาเรียกว่าวีรบุรุษช็อตสุดท้ายโอเคเจอกันคลิปหน้า
ผมผมขอพูดอะไรหน่อยครับในเกมผมอาจจะตายแต่ในชีวิตจริงอ่ะ
อะไรครับ
ไม่ใช่ผมที่จะตาย
ใครตายก็ไม่รู้นะครับแต่ไม่ใช่ผมโอเคไปแล้วทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม